แล้วพอเขาชมเรื่องทุเรียนพวกกูดีหน่อยโอ้โหมึงเต้นเล่าเล่าเป็นหมาโดนน้ำร้อนเลยบักห่าลวก บักห่าจกตับกูจะด่ามึงเป็นภาษาอีสานนี่แหละ กราบสวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะทุกท่านนะคะก็มาพบกับคุณป้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรคะ ก่อนจะพูดเรื่องก่อนที่เราจะคุยกันอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนนะคะคลิปอะไร คลิปของ ประเทศเพื่อนบ้านข้างบ้านทางฝั่งแม่น้ำโขงนะ พูดถึงเรื่องอะไรอ่ะไปดูกันก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ
สบายดีทุกท่านผู้ที่กำลังติดตามสมยศอารมณ์ดี หรือผู้ที่บ่ได้ติดตามก็แล้วแต่ มื้อเช้านี้ตื่นขึ้นมาก็บ่สบายใจ เมื่อได้เห็นคลิป ดาราดังคนหนึ่งระดับประเทศ ที่ออกมาเฮ็ดคลิป บอกว่า กินทุเรียนลาวนี่บ่แซ่บ บ่คือทุเรียนเพื่อนบ้าน เพิ่นบอกว่า ทุเรียนเพื่อนบ้านนี่แซ่บ กินแล้วฟิน แก่นน้อย เนื้อหลาย ความหมายเลิกๆก็คือ เป็นการโปรโมทสินค้าบ้านเขา ข้าพเจ้าก็ได้ติดตามนางมาตลอดบ่เว้านี้แล้ว ข้อยแทบสิบ่จักเชื่อสายตาเลยว่าคนที่เว้า จะเป็นคนที่ข้อยกำลังติดตามและแอบปลื้มมาตลอด ถึงแม้นว่าเจ้าสิมีผัวก็ตามลาวนี่ควรจะช่วยกัน ใช้และก็ช่วยกันกินช่วยกันบริโภค มันน่าจะดีกว่าที่จะมาเว้าทับถมสินค้าของลาวเฮา ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นเงินเฟ้อย้อนหยังเจ้าก็ฮู้ดี ความฮู้เจ้าก็สูง เจ้าเองก็เว้าเองว่า เงินมันเฟ้อ มันและเงินมันเฟ้อย้อนหยังย้อนพวกเฮากินแต่ของนำเข้าใช้แต่ของนำเข้า เพราะฉะนั้นแหละ มันเฮ็ดให้เศรษฐกิจของเฮานี่บ่เข้มแข็ง เมื่อเฮาบ่เป็น
เป็นไงดูคลิปแล้วนะมีความเห็นว่าอย่างไรนะ คือก็ไม่ได้เอามาให้ดูจนจบ คลิปหรอกเพราะว่ามันยาวตั้ง6 นาทีคลิปนี้นะมันก็เป็นคลิปของผู้ชายคนฝั่งประเทศฝั่งทางนู้นนะคะข้างบ้านนั่นแหละค่ะเขาก็พูดถึงยูทูบเบอร์คนดังคนหนึ่งของประเทศลาวชื่อน้องขออนุญาตเอ่ยนามน้องพุดทะสอนน้องพุดทะสอนเนี่ยคุณป้าก็เป็น FC นางนะคะทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะ ก็ชอบน้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ประเทศไทยและก็น้องก็เคยแสดง MV ของไอ้มนแคนอยู่นะคะคนนี้เขาก็พูดถึงแล้วค่ะว่า เขาเองนั้นก็เป็น FC น้องพุดทะสอนในทุกๆทางติดตามในมีการแบบ คือนิสัยนะไม่ใช่ผู้ชายนะคะแบบไปเหน็บแนมน้องเขาว่าอุตส่าห์รักชอบถึงแม้ว่าน้องจะมีผัวอยู่ก็ตามมึงคะดาราไทยทุกคนเขาก็มีผัวนั่นแหละค่ะแต่ว่า เขาชอบดาราสมัยเนี้ยเขาไม่ได้จำเพาะเจาะจงหรอกว่าเอาเอ้ยณเดชน์นี่มีเมียแล้วฉันจะไม่ชอบพี่เคนมีเมียแล้วฉันจะไม่รัก ชมพู่มีผัวมีลูกแล้วฉันจะไม่ปลื้มมันไม่ใช่นะกลับไปพัฒนาสติปัญญามึงนิดนึงค่ะ เขาพูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงเรื่องน้องพุดทะสอนเนี่ย มาชมกินทุเรียนไทยจันทบุรีนะแล้วก็ชมว่าทุเรียนไทยเนี่ยมันอร่อยอย่างงุ้นอย่างนี้อร่อยมากกว่าคน ทุเรียนลาวซึ่งทำให้คนคนนี้ผู้ชายลาวคนนี้นะ เขารับไม่ได้ รับความจริงไม่ได้มันเป็นอะไรคนประเทศนี้มันรับความจริงไม่ได้จะต้องออกมา ดิ้นรนขวัญขวาย พอว่าพูดจริงๆถ้าบอกว่าอเมริกาดีนะจีนดีนะอังกฤษดีนะฝรั่งเศสดีเนี่ย คนประเทศนี้จะไม่เต้นหรอกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พูดว่าไทยดีปุ๊บโอ้โหอีพวกเนี่ย อีพวกที่มันโปร คอมมิวนิสต์เนี่ยมันจะรับไม่ได้มันจะออกมาดิ้นกันอย่างนี้แหละค่ะนะออกมาดิ้นทันทีเลย ซึ่งมันเป็นประมาณว่า 99% นะของคนลาวเนี่ยจะมีคนประเภทนี้แหละค่ะที่เหลือที่เราเห็นที่รักประเทศไทยเหมือนน้องพุดทะสอนน้องนุชดาวบ่าวพุทธไทยขาเล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ จะมีแค่ 1% ค่ะ100 คนจะมีแค่คนเดียวนั่นแหละอันนี้พูดง่ายๆนะที่มารักประเทศไทยอย่างจริงใจเนี่ย แล้วก็อย่างน้องพุดทะสอนเนี่ยทำไมเขาถึงชมว่าทุเรียนไทยจันทบุรีมันอร่อยมึงคะตั้งสตินิดนึงน้องเขาเป็นคนนำเข้าผลไม้จากประเทศไทยไปขาย ที่ประเทศลาวนะมึงจะให้เขาชมเขาไม่ให้เขาชมได้เลยคะมันเป็นธุรกิจเขานะ แต่มันเรื่องจริงนะทุเรียนที่ไหนก็อร่อยสู้ของไทยไม่ได้ไม่งั้นไทยนะไม่เป็นอันผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกหรอก ใน ภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะมันมีทุเรียนทุก ประเทศเยอะที่สุดเนี่ยคืออินโดมีหลากหลายสายพันธุ์กระทั่งทุเรียนแดงสีแดงเขาก็มีมาเลเขาก็มีทุเรียนดีเด่นมูซานคิงของเขา นะ เวียดนามก็มีทุเรียนดีทุเรียนเด่น ต่างคนก็ต่างนำ ส่งออกหมดแหละนะแต่ประเทศไทยทำไมล่ะทำไมได้แชมป์โลกล่ะอันดับหนึ่งของการที่นิยมบริโภคที่สุดในจีน ก็เพราะมันอร่อยนี่มันคือความจริงน้องพุดทะสอนก็พูดความจริงมึงเป็นผู้ชายหรือเปล่าพอได้ฟังความจริงแล้วเป็นรับไม่ได้แหมมึงไปหาผ้าถุงมาใส่แทนน้องพุดทะสอนเถอะไป ได้ไปแซะเขาว่าเขาเป็นไอดอลเนี่ยไม่สูญเสื่อมเสียทำให้คนลาวเนี่ยมองว่าเป็นไอดอลแล้วจะทำให้คนลาวน่ะจงชังประเทศตัวเองมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะ ชมสินค้า ของคนอื่นดีน่ะมันไม่ทำให้ประเทศมึงล่มจมมึงไม่ทำให้ประเทศมึง ไอ้นี่หรอกเพราะว่าความจริงทุกวันเนี่ยพวกมึงก็บริโภคสินค้าจากประเทศไทยนั่นมันคือเรื่องจริงเพราะอะไรเพราะผลิตไม่ได้เองไงคะทำไมโรงงานไม่ไปตั้งที่ประเทศลาวนะจะบอกอะไรให้หนึ่ง เพราะว่า มีคนไทยบางคนเขาเคยไปลงทุนแล้วนะในประเทศแถบๆเนี้ยแถบประเทศฝั่งมึงนั่นแหละ วันดีคืนดีอ่ะ พรรครัฐพวกมึงก็มายึดกิจการของเขาไป เอาแน่เอานอนอะไรได้กับพวกคอมมิวนิสต์อย่างพวกมึงล่ะ ทุกวันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยไทยไปลงทุนว่าไฟฟ้าเอ่ยเขื่อนเอ่ยพลังงานทดแทนอะไรต่างๆเหอะ มึงก็จ้องจะฮุบเนี่ยทุกวันนี้ก็จ้องจะเบี้ยวหนี้ไทยเหยงๆอยู่มีแต่จีนประเทศเดียวแหละกับเวียดนามแหละที่พวกมึงไม่กล้าหือกับเขานะพอกับไทยเนี่ยพึ่งพาไทยทุกอย่างเจ็บไข้ได้ป่วย วิ่งข้ามมาหาหมอที่ฝั่งไทย มาแล้วก็ใช้หลักมนุษยธรรมสากลไม่มีเงินไทยก็ต้องอุ้มไว้จ่ายไว้ ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลมาจากไหนมาจากภาษีพวกกูไงคะ พวกกูที่เสียนี่แหละค่ะ มันไม่แปลกหรอกที่น้องพุดทะสอนน่ะเขาจะนำสินค้าไทย เข้าไปขาย สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศไทยมันก็ไม่ได้ไปไหนหรอกมันก็วนเวียนไปด้วยรูปแบบการรักษาพยาบาลให้พวกมึงนี่แหละค่ะวนวันก่อนเนี่ยก็มีนะที่ว่าคนลาวเนี่ยมึงไปแหกตาดูด้วยที่ว่าไฟไหม้ไฟคลอกตกลงไปในเตาถ่านทหารไทยก็ต้องไปอุ้มมารักษา มึงคิดเหรอว่าค่ารักษาพยาบาลคนไฟไหม้น้ำร้อนลวกมันจะต่ำกว่าล้านแล้วพวกมึงจะจ่ายไหม ไม่จ่ายก็ต้องใช้หลักมนุษยธรรมเอาภาษีจากพวกกูไปอุ้มและพอเขาชมเรื่องทุเรียนพวกกูดีหน่อยโอ้โหมึงเต้นเล่าเล่าเป็นหมาโดนน้ำร้อนเลยบักห่าลวก บักห่าจกตับกูจะด่ามึงเป็นภาษาอีสานนี่แหละ นะ นำซ้ำบางครั้งพวกมึงอยากจะเดินทางข้ามแขวงเนี่ยอยากจะไปจากเหนือลงใต้เนี่ยมึงทำไงขับรถข้ามสะพานมาใช้ถนนพวกกูไง ใช้ถนนพวกกูผ่านเป็นทางผ่านเพราะว่าถนนพวกมึงมันเหมือนโลกพระจันทร์ รับได้ไหมเนี่ยความจริงที่กูพูดเนี่ยถนนของพวกมึงโลกพระจันทร์ทำแหมทำเอามาโชว์ถนนในนครหลวงเวียงจันทร์มึง สดสวยสุดสวยงดงามระยะทาง7 กิโล พวกภาคภูมิใจเนี่ยกูไม่ได้อยากดูถูกไม่ได้อยากบูลลี่อะไรหรอกถ้าไม่คิดว่าโอ้ยเวลาพูดถึงไทยหน่อยชมไทยดีนิดดีหน่อยเนี่ยโอ้โหมาเข้ามา ต้องมาถึงขนาดทำคลิปว่าน้องพุดทะสอนกูชอบน้องเขาเว้ยกูรักน้องเขาเว้ยกูเอ็นดูน้องเขา กูไม่ชอบให้มาว่าเขาแล้วเขาก็เป็นคนลาวที่ อะไร นำความสัมพันธ์อันดีแหละนะ ที่ไม่อยากจะจงเกลียดจงชังประเทศ ลาวมากไปกว่านี้ก็เพราะมียูทูบเบอร์ดีๆอย่างน้องพุดทะสอนอย่างน้องนุชดาวนี่แหละคอยมาแก้ต่างให้พวกมึงอ่ะแหมมึงอย่าให้เห็นนะข้ามมาทำคอนเทนต์ในประเทศไทย ไอคนเนี้ยนะคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรชมทุเรียนไทยว่าดีว่าอร่อยเนื้อนิ่มหวานเม็ดเล็กแค่นี้โอ้โหดิ้นกันไข่สั่นเลยบัก ภาคยำเอ้ยนะไปด่าน้องเขาไปว่าน้องเขาจะแบบน้องเขาดังงุ่นอย่างนี้สารพัดสารเพตัดคลิปมาให้คุณผู้ชมดูนิดๆหน่อยๆอยากดูคลิปเต็มให้ไปดูที่เพจลาวมองไทยนะก็ขอบพระคุณเพจลาวมองไทยนะคะที่แชร์เรื่องแบบนี้มาให้คุณป้าได้ดูแล้วก็จะได้ ความเอ็นดูที่มีแต่คนลาวนะ จากเต็ม 100 ก็ลดเหลือ 80 ลดเหลือ 60 ตอนนี้เหลือ 10 นะ เหลือ 10% ที่ยังจะมีความ เมตตาเอ็นดู เห็นอกเห็นใจรักใคร่คนลาวอยู่ ยังคิดอยากจะช่วยเหลือเจือจานคนลาวอยู่ มันเหลือแค่ 10% อีกไม่นานก็คงจะหมด หมด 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 หมดไปละค่ะ เพราะว่าส่วนมากจะเจอที่คนลาวที่ทำตัวนิสัยแบบนี้นะ แล้วก็ฝากถึง น้องๆ คนลาวที่มีจิตใจดี เข้าใจ เข้าเห็นถึงความ ดีงามของคนไทยที่มีต่อคนลาวน่ะนะ ก็ขอบคุณ ยังรักน้องๆ เหมือนเดิมนะ ที่น้องๆ ที่เป็นเด็กดี เด็กน่ารัก คุณป้าก็รักเหมือนเดิม แต่ถ้าน้องๆ คนลาวคนไหนนะ เข้ามาคอมเมนต์ที่เพจคุณป้านะ คอมเมนต์เลยนะ ป้าไม่กลัวหรอก ป้า เอ็นดูสงสารพวกเธอด้วยนะ ส่วนคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นเป็นอย่างไรนะ กับ ประเทศข้างบ้านทางฝั่งแม่น้ำโขงเราเนี่ย ก็คอมเมนต์พูดคุยกับคุณป้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม ดูคลิปจบ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กด สารพัดกดให้คุณป้ากันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ